แม่เราเริ่มมาส่งแล้วนะจ๊ะ บุกสักกูตกใจข้างบ้าน ข้างบ้านดีว่าวันนี้วันเสาร์มันหยุดไวจังวะ ให้ดูเสื้อ ที่ซักด้วยน้ำยาปรับผ้านุ่มนะจ๊ะ หอมมาก หอมหอมทุกกลิ่นเลยนะ หอมนะ อันนี้จะบอกว่า <coughs> สวีทคิดนะจดนะ <laughs> กลิ่นสวีทคิดนะมึงดูสีเอาก็ได้อืม เดี๋ยวจะลืม <laughs> มีอะไรฉันไม่เล่นด้วยนะ น้ำตาสิงหาไกรภพ แดงอย่างเงี้ยเดี๋ยวนาว่ามันโอเคไง รสชาติขวดอะไรอย่างเงี้ยมันโอเคอะนะถึงมันจะเป็นน้ำเปล่าเราก็ขี้เกียจกรอกน้ำอยู่แล้ว <laughs> ที่ประชามก็ขี้เกียจเนาะ เวลาคิดคำนวณอ่ะกินอันเนี้ยเราจะช่วยได้นะ จุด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 ถูกป่ะ ต้องกินน้ำที่อยู่ในแก้วด้วยดิ <laughs> ต้องเติมน้ำลงไปในแก้วก่อน เติมเสร็จ แล้วก็ปิดฝา ยกขึ้นมาแล้วก็แดกเลย อยากดูเสื้อแม่โคตรสวยอะ เสื้อแม่สวยมากอะ เป็นแบบผ้าบางๆใช่ปะลงมาเว้ย แต่ปั่นอยู่ เดี๋ยวปั่นเสร็จแล้วจะบอกอาบน้ำมาอาบเช้าแล้วก็นอนไปที่นี้ปุ๊บก็เลยอาบอีกรอบนึง เดี๋ยว อยากกินอะไรตรงนู้นแต่แต่ตังหมด <laughs> เหลือยี่สิบบาท ยังไม่กินเราแม่หมู โทรบอกแม่ดีกว่า เบื่อไม่อยากอยู่บ้านแล้วอ่ะ ไม่แต่บาง จะทำอะไรก็ทำไม่ได้